สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้นี่เลยที่ไปถ่ายทำกันมาเรียบร้อยแล้วกับ Your Apple เธอที่รักของฉันในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนเดิมนะคะ กับการที่เราได้มาพบกันอีกครั้ง และก็มีบวกมาอีกหนึ่งด้วยนั่นคือน้องเล็กของเราน้องเซนนะคะ ฝากตบมือให้น้องเซนต้อนรับน้องเซนหน่อยค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบน้องใหม่น่ารักน่าเอ็นดูนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้หกสาวของเราก็ได้ดูไปพร้อมๆ
ค่ะ
กับพี่ๆแฟนคลับเลย เมื่อกี้นะฮะเป็นไงคะถ่ายทำกันมาเหนื่อยไหม happy ไหมเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็อย่างที่บอกตอนแรกอะเราใช้เวลารู้จักกันในซีซั่นแรกนะคะ พอซีซั่นสองแล้วก็คุ้นเคยกันมากขึ้น ก็ทำให้การถ่ายทำสนุกขึ้น แล้วทีนี้ก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนเดิมเลยไหนโฟกลองบอกหน่อยสิ
เอ้ย
อี
<laughs>
ค่ะก็ก็เหมือนที่พี่ออมบอกเลย เราก็รู้สึกสนิทกันแล้วเนาะบางฉากก็ แอบขำถ้าแบบว่าแต่เราไม่ได้เข้าซีนกับเพื่อนเลย เมื่อไหร่เอออุ๊ยอย่าเฉลยดิ spoil ซะแล้ว
เออ bebell ขนาดไม่มีไมค์อยู่ที่ตัวนะลูก ยังหลุด spoil ได้เลยอ่ะ ยังไงสิอ่ะปลายฟ้าเป็นไงสนุกไหมฮะ
ก็รู้สึกโดนแกล้งมากขึ้นค่ะ โดยคุณคนนี้
เพราะว่า
เพราะว่าภาพได้ออกไปแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกัน
เออ
ว่าใครที่มันนิสัยไม่ดี
เฮ้ย เราจะแกล้งกันตรงนี้เลยนะฮะอ่ะมาถามน้องเซนกันบ้างนี่ยังไงสิ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะงานแรกของหนูเลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
นี่นะฮะต้องบอกว่าน่ารักมากนะ และที่จบไปเมื่อกี้นั่นก็คือตัว trailer ที่ได้ดูกันไปแล้ว และวันนี้ก็จะได้ดูแบบเต็มๆแล้วด้วย แต่มันมีดรามงดราม่าเกิดขึ้นนะคุณออม ยังไงคุณออมอธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าเรื่องราวเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับนี่เลยนะ Your Apple เธอที่รักของฉันกับ Apple My Love มันต่างกันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็ตอนแรกเราก็เป็นแค่แบบจีบจีบกันเป็นจากแฟนคลับมาเป็นแฟนคลับในซีซั่นนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าเขาเขินกันอยู่ตรงนั้น
ฉัน ฉันหมั่นไส้ยาย bebell ตอนเนี้ยยาย bebell เหมือนแบบว่าแบบเอิ๊กอาร์กตลอดเวลา
คือความสัมพันธ์นะนอกจากเราอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่คู่นี้ไงที่
เออ
เปลี่ยนมาเป็นแฟนคลับ มันมีคู่นี้ด้วย
มันมีคู่นี้ด้วย
แน่ใจหรือเปล่า
เอ้ย
อะไร
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
ก็ใช่ค่ะ
เห็นปะ
ก็คู่เราก็คบกันแล้วนะคะ
เออ
หมายหมายถึงในคู่คู่ในเรื่อง
ใน ในเรื่อง
เหมือนประกาศคบ
มีนซอน มีมีนซอนคบกันแล้วนะคะ
ใน เออ อย่านะ อย่าทำให้บรรยากาศตรงนี้มันกลายเป็นชุดเพื่อนเจ้าสาว ชุดเจ้าสาว
งงมาก
ชุดมันได้นะวันนี้นะ
วันนี้สีขาวด้วยนะคะแม่
เออ เห็นไหมล่ะ วิงวังนะสวยมากนะ
แต่เขาสีชมพู
อ่ะแน่นอน เพราะฉะนั้นก็คือเรียกได้ว่าเรื่องราวมันก็ค่อยๆเติมเต็มมาเรื่อยๆ เพราะจากที่จีบจีบกันเอ๊ยยังไงสุดท้ายพอมาเรื่องนี้คือคบกันแล้ว เออ
ใช่ อย่างที่เซนบอกมันก็จะมีดราม่าแต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็มีหวานมีขมมันก็ต้องสลับกันไปนะ
ค่ะ ฝั่งนู้นล่ะ คู่นู้นยังไงสิลูก เรายังไงในเรื่องเราโดนพี่เขตดุไหมกับการ <laughs> ทั้งสองคนเลยพี่กันยังไงลูก
ก็ของหนูก็อยากถ้าในเรื่องเราก็มีสามีเนาะก็
โอ้ย
ถ้าของคนอื่นมันหวานอะเราอาจจะต้องตัดหวานด้วยดราม่านิดนึง
เออ
มีคอนฟ lict นิดนึงนิดนึงเลย
เออ เห็นไหมล่ะ น้องเซนล่ะลูกน้องเซนล่ะ
เมื่อกี้ถามว่าพี่เขตดุไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ดุเลยค่ะไม่ดุเลย
เสียงสูงอยู่นะ
สูง
ไม่ดุแบบเสียงสูงนะ
จริงจริง
นี่ไงป๋าเขายืนอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกไม่ดุสิ
เออ
จริงๆค่ะไม่ดุเลยค่ะ ทุกทีมงานทุกคนคือน่ารักกับหนูมาก ตอนเข้ามาอยู่ในทีมกองทัพนี่ก็คือรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
ทุกคนน่ารักกับหนูมากค่ะ
ค่ะ แน่นะฮะ
แต่น้องเขาเก่งมากมากมาก
คือจะบอกว่าเก่ง คือตอนเนี้ยอ่ะอีกคนบอกเก่ง อีกคนบอกสวยเอายังไงคุณออมเคลียร์ซิ
ก็สวยจริงก็ไม่แค่ให้หันมา
เออ
เออเช็ค
ฝั่งนี้ก็สวย
เช็คลิปติดฟันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
เออเออเอออ่ะซึ่งนั่นก็คือบรรยากาศความสนิทสนมที่เกิดขึ้นในกองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเห็นก็ต้องรอติดตามรอดูนะฮะอ่ะสุดท้ายนี้ขอให้ฝากอะไรกับแฟนๆนิดนึง เพราะว่าคืนนี้สามทุ่มเราจะได้เริ่มกันที่ อี พี หนึ่งเลย
ใช่แล้ว
อ่ะพี่พี่โฟกหน่อย
ค่ะก็ฝาก Your Apple ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราแบบก็ตั้งใจจริงๆ ตั้งใจเหมือนเดิมเลย ฝากทุกคนสนับสนุน support พวกเราเยอะๆ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่านิดเดียวได้ไหมเว้ย เห็นไหมค่ะมันจะปั้งแบบนี้
มี มีคน เฮ้ยไม่
มันดังปังไงมันดังปัง
มันเป็นสัญญาณบอกว่าเราจะปัง
ปังเออ เราจะปัง
เออ ตกใจมากเมื่อกี้นึกว่ามีคนยิงกระเทยแล้วตอนนี้นะฮะพิธีกรเกือบผลอยไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ทุกคนอยู่ดีนะคะ
เออ ทุกคนอยู่ดีค่ะ โอ้ตายละ
ก็นั่นแหละค่ะ
เออ
คืนนี้เนาะสามทุ่มเราจะได้กลับมาเจอคริสการแล้วก็แก๊ง Apple อีกแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมตอบมาเลย
พร้อมไหมเป็น inter fan ไง inter fan ไง
inter fan ยากเลย
Are you ready for tonight
Are you guys ready?
for first episode? Are you ready? เออ เห็นไหมล่ะ อ่ะ แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้สามทุ่มได้ดูกันนะฮะกับ Your Apple นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยละกัน อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆและปรบมือกับน้องๆของเราด้วยค่ะ ขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกท่านนะเดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักผ่อนกันสักครู่นะ เพราะต้องบอกเลยว่าคืนนี้ของเรายังมีอีกยาวไกลนะ เรียนเชิญเลยลูก อ่ะยังไงยังไงยังไงซิเออมันเดินยากนิดนึงพี่ออมบอก ปกติไม่ค่อยชินกับกระโปรงยาวๆอย่างนี้นะฮะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะแน่นอนจบไปแล้วนะฮะกับ